ในส่วนของเรื่องนี้นะครับเป็นบทที่ 7 ของเราเรื่องความรู้คืออะไรนะครับปกติแล้วเราก็ พูดคุยเรื่องความรู้กันเนี่ยในชีวิตประจำวันเหมือนกับว่ามันไม่ได้มีปัญหาเท่าไหร่เรามาเรียนหนังสือเพื่อที่ต้องการที่จะมีความรู้ เราไปแสวงหา แหล่งความรู้ต่างๆเนี่ยเราคิดว่ามันก็ทำให้เราเข้าถึงความรู้ได้นะครับก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรผิดปกติเท่าไหร่นะครับแต่พอคิดดูจริงๆแล้ว มันก็มีแง่มุมให้เราสงสัยอีกเยอะ อะไรคือสิ่งที่เราถือว่าเป็นความรู้กันนะ แล้วมันถือว่าเป็นความรู้ได้ยังไงนะครับคราวนี้ถ้าเราคิดว่าความรู้เนี่ยมันมาจากการเรียนรู้นะครับ มาจากการสั่งสอน มาจากการที่เราค้นคว้าพวกนี้มันจะต้องมีคนบอก ใช่ไหมครับมันมีแหล่งที่มาของความรู้ในการที่จะเราบอกเราเช่นเราไปร่ำเรียนกับครูบาอาจารย์มาคนนั้นก็คือเป็นปราชญ์ที่เขาจะต้องมีความรู้เรื่องนั้นความรู้ต้องมาจากตัวของปราชญ์คนนั้น หรือว่าอาจจะมาจากโลกของเราเนี่ยแหละแหล่งความรู้อยู่ในโลกของเรา ถ้าโลกทั้งใบยอมรับอะไรบางอย่างร่วมกัน ก็แสดงว่าสิ่งนั้นมันก็คือความรู้แหละนะครับและความรู้มันก็คือความจริงนั่นเอง ถ้าเราคิดแบบนี้แล้วสิ่งเหล่านี้มันยืนยันได้จริงๆหรอครับว่ามันคือความจริงนะครับ ให้ลองสังเกตดูในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินะครับถ้าเราคิดว่าเราสามารถเข้าถึงความรู้ได้ด้วยการที่ไปค้นคว้าจากตำราต่างๆจากหนังสือต่างๆหนังสือต่างๆหรือว่าตำราต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นหลักประกันเลยครับว่าเราจะได้ความรู้ไม่ได้หมายความว่าเขาหลอกเรานะครับเขาก็คิดว่าเขาเสนอความรู้นั่นแหละ แต่ว่าเมื่อเราย้อนกลับไปดูตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินะครับความรู้ที่อยู่ในตำราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปหลายครั้งมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆมันเปลี่ยนแปลงไปอยู่บ่อยๆ ถ้ายุคสมัยนั้นนะครับถ้าในช่วงเวลานั้นถ้าในพื้นที่นั้นในตำรานั้นมันบรรจุบอกว่าอะไรเป็นความรู้เราเข้าไปอ่านตรงนั้นแล้วเราก็เชื่อตามแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าในเวลาต่อมาสิ่งที่อยู่ในตำรานั้นมันจะจริง นะครับมันอาจถูกหักล้างแล้วมันกลายเป็นความเท็จไปก็ได้อย่างเช่นเรื่องนี้ครับแต่ก่อนเนี่ยโลกเราเนี่ยเชื่อว่ามนุษย์เราเนี่ยเชื่อว่าโลกเนี่ยรูปร่างแบนๆใช่ไหม เราเชื่อว่าโลกแบนเราไม่ได้เชื่อว่าโลกกลมปัจจุบันน่ะเรายอมรับร่วมกันว่าโลกมันกลมแล้วเราก็มีหลักฐานหลายอย่างเลยที่จะมาพิสูจน์ว่าจริงๆแล้วมันกลมนะไม่ได้แบนสมัยก่อนเนี่ยในช่วงที่เขายังไม่ได้มีการเดินทางไปรอบโลกนะครับเรายังไม่สามารถที่ขึ้นไปในอวกาศได้ เรายังไม่สามารถที่จะล่องเรือไปตามที่ต่างๆในโลกไกลๆได้เราก็จินตนาการไปต่างๆนานาว่าสันฐานหรือว่ารูปประพันธ์สันฐานลักษณะของโลกเนี่ยมันเป็นยังไง นักปราชญ์ในสมัยโบราณเนี่ยก็จะเชื่อกันว่าโลกเนี่ยมันต้องแบนเพราะว่าโดยสามัญสำนึกของเราเนี่ยเวลาที่เรามองเห็นด้วยดวงตาของเราเนี่ย เรามองเห็นไปเราก็มองเห็นว่าพื้นผิวมันแบนใช่ไหมเราเห็นเส้นขอบฟ้าเนี่ยไกลๆพระอาทิตย์ขึ้นมาทางเส้นขอบฟ้าเนี่ยก็เห็นอยู่ว่าเส้นขอบฟ้ามันแบนมันเป็นเส้นตรง แล้วโลกมันจะกลมได้ไงถ้าเรามองด้วยสามัญสำนึกปกติแบบนี้เราก็ต้องถือว่าโลกในแบนการที่เราคิดว่าโลกแบนเนี่ยทำให้มนุษย์เราเนี่ยไม่ได้เดินทางไปไหนไกลหรอกครับเพราะว่ามันกลัวจะตกขอบโลกครับล่องเรือไปเนี่ยถ้าล่องเรือไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยครับจนสุดขอบทะเลเนี่ยเดี๋ยวมันตกลงไปแล้วเราจะตายเพราะนั้นจะไม่มีใครล่องเรือไปไกลหรอกมันก็ไปได้แค่ระดับหนึ่งแค่นั้นเอง ความเชื่อเนี้ยแต่เดิมอ่ะมันเป็นความรู้แล้วปัจจุบันอ่ะเราเชื่อว่ามันจริงไหมเราไม่เชื่อเพราะนั้นมันก็เลยไม่ใช่ความรู้เห็นไหมว่าความเชื่อแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแป๊บๆอ่ะพอมีปราชญ์ให้การรองรับอ่ะใครๆก็เชื่อตามแล้วก็เชื่อกันตามมาเนี่ยตอนนั้นก็ไม่มีใครสงสัยเลยว่ามันจะผิดนะเป็นร้อยเป็นพันปีเนี่ยก็เชื่อกันมาอย่างนี้นะครับ กว่าที่มันจะถูกท้าทายและหักล้างได้ก็นานครับนาน จนทุกวันนี้พอเรามั่นใจว่าโลกกลมแน่ๆเราถึงกล้าเดินเรือ นะครับเดินเรือไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะเรารู้ว่าถ้าเราเดินเรือไปเรื่อยๆแล้วในเมื่อโลกมันกลมอ่ะท้ายสุดเรือนี้มันจะวนกลับมาที่จุดตั้งต้นเนี่ยนะครับแต่ถ้าโลกแบนมันจะวนกลับมาที่จุดเดิมไม่ได้อริสโตเติลเนี่ยก็ยึดถือทฤษฎีมากมายนะครับอย่างเช่นเรื่องของวัตถุเนี่ยสมัยก่อนเขาเชื่อกันว่าวัตถุที่ตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับวัตถุที่มีขนาดใหญ่ น้ำหนักมากเนี่ยมันจะต้องตกลงจากที่สูงถึงพื้นเนี่ยก่อนวัตถุที่มีน้ำหนักเบาหรือว่าขนาดเล็กเราก็เชื่อกันแบบนี้มานานครับเชื่อมาอย่างยาวนานเลย จนกระทั่งไปทดลองกันที่หอเอนปีซ่าเนี่ยหอเอนปีซ่าลองหย่อนของลงมาเนี่ยของใหญ่กับของเล็กของหนักของเบามันก็ตกมาถึงพื้นพร้อมกัน รู้สึกว่าคนที่ทดลองจะเป็นกาลิเลโอมั้งน่าจะเป็นกาลิเลโอนั่นแหละกว่าที่จะหักล้างได้เนี่ยมันนานมากนะครับเป็นร้อยเป็นพันปีเลยทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะ ถ้ามันทดลองอย่างนี้ซะตั้งแต่แรกก็คงจะรู้ไปแล้วว่าความจริงคืออะไรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะบอกว่าความรู้คืออะไรได้นะมันต้องสงสัยมากๆครับมันอาจจะผิดก็ได้นะครับแล้วก็ในเมื่อเราอยู่ในโลกปัจจุบันแล้วเนี่ย ในอนาคตข้างหน้าอีกพันปีข้างหน้าก็อาจจะมีอะไรหลายๆอย่างเลยที่เรายึดถือในปัจจุบันเนี่ยที่มันผิดนะครับแล้วตอนนี้เรายังไม่รู้ เพราะฉะนั้นพื้นฐานของความรู้เนี่ยมันต้องมาจากความจริงครับความจริงมันเป็นพื้นฐานของความรู้อย่างน้อยๆเราต้องเชื่อมั่นว่ามันจริงอ่ะถ้าสมมุติว่ามันไม่จริงซะแล้วเนี่ยความรู้เนี่ยมันจะถือว่ามันก็สลายไปครับมันจะไม่ถือว่าเป็นความรู้อีกต่อไปนะครับเวลาที่เราถามว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะถ้าถามผมผมบอกว่าผมก็นั่งอยู่ในห้องเนี้ยนะครับนั่งอยู่ยืนอยู่ในห้องห้องเนี้ยห้องนี้มันมีพื้นตรงนี้มันเป็นฐานรองรับผมแล้วถามว่าอะไรมันเป็นฐานรองรับพื้นบ้านผมอยู่อ่ะมันก็คือพื้นโลกใช่ไหมครับเปลือกโลกพื้นโลกเนี่ยมันก็รองรับอยู่ถ้าสมมุติว่าโลกมันไม่มีอยู่แล้วผมยืนอยู่บนอะไรอ่ะมันไม่ได้ครับลักษณะของความรู้เนี่ยมันก็ยืนอยู่บนฐานของความจริงนั่นแหละถ้ามันไม่จริงซะแล้วมันก็เป็นความรู้ไม่ได้ถ้าความจริงเนี่ยมันแน่นอนชัดเจนมั่นคงความรู้นะก็มันก็จะแน่นอน ชัดเจนแล้วก็มั่นคงไปด้วยปกติแล้วเราได้ความจริงพวกนี้เราบอกว่าอะไรจริงไม่จริงเราบอกได้ยังไงเราก็ได้มาจากการที่เราไปสำรวจตรวจสอบใช่ไหมเราสำรวจตรวจสอบด้วยเครื่องมือที่เรามีอยู่เครื่องมือที่เราติดตัวมาเนี่ยมนุษย์ทุกคนมีอยู่เหมือนกันเนี่ยก็คือประสาทสัมผัสครับตาหูจมูกลิ้นของเราเนี่ยมันเป็นตัวรับข้อมูลต่างๆเนี่ยมันคือโลกข้างนอกตัวเราเองเนี่ยเรารับรู้ข้อมูลต่างๆรอบตัวเราได้จากเครื่องมือที่เรามีอยู่เหมือนกับว่าตาหูจมูกลิ้นพวกนี้มันเป็นประตูหรือเป็นสะพานที่มันนำพาข้อมูลต่างๆเหล่านี้เข้ามาในตัวเราทำให้เราเนี่ยมีประสบการณ์ถึงมันพอมีประสบการณ์แล้วเนี่ยประสบการณ์ตรงนี้มันก็เป็นบ่อกเกิดของความรู้ของเราเดิมเราไม่มีข้อมูลตรงนี้เราก็ไม่มีความรู้พอเรามีข้อมูลตรงนี้เข้าเราก็มีความรู้นะครับความรู้มันก็เลยมาจากประสบการณ์ของเราเราก็จะรู้ได้ว่าอะไรจริงหรืออะไรไม่จริงเนี่ยเราต้องทดสอบต้องเทสมันจากประสบการณ์ของเรานี่แหละเช่นผมไม่เคยเจอณัฐพลตัวจริงเลยเนี่ยถ้ามีใครมาบอกว่าณัฐพลเนี่ยเป็นคนรูปร่างผอมสูง ผมจะรู้ได้ว่า ข้อความนี้มันจริงหรือไม่จริงคือผมก็ต้องไปดูด้วยตาตัวเองอะถ้าผมเห็นณัฐพลเขาผอมสูงเนี่ยก็ใช่แสดงว่าข้อความนี้จริงหรืออย่างน้อยๆก็ต้องมีภาพถ่ายมีคลิปวิดีโอมีอะไรสักอย่างแหละที่เป็นยืนยันแต่ไม่ว่าผมจะไปดูตัวจริงเขาจะไปดูภาพถ่ายเขาหรือดูคลิปวิดีโอก็ตามแต่ละ ข้อมูลพวกนี้มันได้มาจากการที่ผมใช้ประสาทสัมผัสของผมรับรู้ใช่ไหมล่ะก็คือตาผมดวงตาของผม มีคนบอกว่า พระอาทิตย์ขึ้นที่ปราสาทนครวัดเนี่ยให้ไปดูนะสักครั้งหนึ่งในชีวิตมันสวยงามมากๆเลยนะครับอันนี้มันก็เป็นคำบอกเล่าคำบอกเล่าเนี่ยมันไม่ใช่ความรู้แหละเราจะทดสอบได้ว่าความรู้เนี่ยมันจริงหรือไม่จริงนะผมก็ต้องไปดูด้วยตาตัวเองอะถ้าไปดูด้วยตาตัวเองแล้วมันสวยจริงๆอันนี้มันก็ใช่นะมันก็ถูกบทเพลงของโมซาร์ทมันจะเพราะไม่เพราะผมก็ต้องฟังเองถูกไหมครับฟังเองเราก็ต้องใช้หู รสชาติของผัดไทยเจ๊ไฝมันอร่อยอย่างที่เขาว่าไหมเราก็ต้องไปชิมเองนะครับชิมแล้วก็ต้องใช้ลิ้นนะครับใช้ประสาทสัมผัสเช่นกัน เขาว่าประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยมันสวยงามแล้วก็น่าอยู่จริงๆเลยแต่มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมมันก็ต้องไปเยือนอะต้องไปด้วยตัวเองใช่ไหมครับเราถึงจะสามารถที่จะพิสูจน์ได้ พูดถึงวัคซีนแล้วกันช่วงนี้มีประเด็นเรื่องวัคซีนเยอะนะครับเพื่อนก็นำเสนอเมื่อกี้เรื่องการทดลองวัคซีนในคนไป วัคซีนที่เราใช้กันอยู่แล้วก็บางคนอาจจะไปฉีดมาแล้วเข็มหนึ่งสองเข็มก็ว่าไปเราก็โอ้โหก็เถียงกันมากมายเลยว่าเราควรฉีดอะไรดีนะครับ ก็เป็นเพราะว่า เรายังไม่แน่ใจเรายังไม่ได้ข้อมูลที่ชัดเจน 100% ใช่ไหมทำให้มันเกิดข้อถกเถียงกัน เราจะบอกได้ว่าเฮ้ยวัคซีนอันไหนเนี่ยมันรับมือกับสายพันธุ์เดลต้าได้ดีที่สุดเราจะบอกได้ไง มันก็ต้องทดลองใช่ไหมครับทดลองยังไงล่ะมันก็ต้องลองฉีดดูไงลองฉีดดูกับตัวกลุ่มตัวอย่างกับคนดูแล้วก็สังเกตผลที่ได้มานั่นแหละก็คือความรู้ เราจะเห็นว่าไม่ว่าจะใช้วิธีใดก็ตามแต่มันต้องผ่านประสบการณ์เสมอนะครับวัคซีนเองอ่ะที่เราไปเทสอ่ะมันก็เป็นข้อมูลจากประสบการณ์เช่นกันใช่ไหมครับต้องใช้ประสาทสัมผัสวัดเหมือนกัน หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เราค่อนข้างจะมั่นใจเลยคุ้นเคยมากๆนะครับ อย่างเช่นการกินพาราเนี่ยกินยาพาราเซตามอลเนี่ย เรารู้สึกว่าเวลาเรารู้สึกปวดหัวปวดเมื่อยปวดตัวอาการปวดต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะแก้ปวดได้ด้วยการกินยาแก้ปวดซึ่งก็คือพารา กินแล้วมันจะต้องหายปวดแน่ๆนะครับแต่ถามว่ามันจะหายจริงหรือหายไม่จริง มันจะรู้ได้จริงๆก็ต่อเมื่อเรากินไปแล้วถูกไหม เพราะถึงแม้ว่าประสบการณ์ที่ผ่านมามากมายแค่ไหนก็ตามแต่นะมันจะได้ผลจริงก็ตามมันก็ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดผลตามนั้นด้วย สมมุติที่ผ่านมาเรากินยาแก้ปวดเนี่ยไปแล้ว100ครั้งนะครับเคยกินมาแล้ว100ครั้งมันก็หายปวดทุกครั้ง มันไม่ได้การันตี 100% จริงๆนะ ว่าครั้งที่101วันพรุ่งนี้หรือในปีหน้าเนี่ยมันจะต้องหายด้วยนะครับเราเห็นว่ามันมีน้ำหนักความน่าเชื่อถือสูงขึ้นมาแล้วข้อสุดท้ายเรื่องยาแก้ปวดอ่ะ มันค่อนข้างมั่นใจสูงมากเลยนะครับว่าต้องได้แต่ว่ามันไม่ได้การันตีแบบ 100% นะครับและการการันตีแบบ 100% มันเป็นยังไงมาดูต่อไปนะครับ นี่ก็เหมือนกัน ถ้ามาถึงเคส เรื่องของยาพาราของเราเนี่ยเรากินยาพาราไปเนี่ยเรารู้สึกว่ามันหายปวดแต่ว่าวันพรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่ากินแล้วมันจะหายไหมเพราะว่าวันพรุ่งนี้มันยังมาไม่ถึงและอย่างในกรณีอย่างพระอาทิตย์ล่ะครับเราเชื่อกันว่าเรารับรู้กันนะครับโดยทั่วไปว่าพระอาทิตย์เนี่ยขึ้นทางทิศตะวันออกเสมอเพราะฉะนั้นอ่ะวันพรุ่งนี้พระอาทิตย์ก็ต้องขึ้นทางทิศตะวันออกด้วยใช่ไหมครับมีใครเห็นว่าพระอาทิตย์จะขึ้นทิศอื่นไหมก็ไม่มีใช่ไหมครับแต่อย่างไรก็ตามวันพรุ่งนี้มันก็ยังมาไม่ถึงนะครับมันก็ยังมาไม่ถึงเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ได้เฉพาะวันที่มันผ่านมาแล้วเท่านั้นถึงแม้ว่าเราจะมั่นใจมากๆเลยว่าวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมก็ตามแต่ละลักษณะของความจริงแบบนี้ครับถ้ามองในเชิงตรรกะแล้วนะครับเขาเรียกว่าเป็น contingent truth นะครับหรือว่าความจริงง่อนแง่นมันง่อนแง่นเพราะอะไรครับเพราะว่ามันพึ่งพาประสาทสัมผัสของเราเป็นตัวบอกครับถ้าหากว่าไม่มีประสาทสัมผัสเนี่ยมันก็เลยยังไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ 100% ว่าจริงอย่างไม่ต้องสงสัย ก็คือเรายังต้องพึ่งการดูอ่ะ เราต้องพึ่งการฟังเราต้องพึ่งการชิมนะครับเราต้องพึ่งประสาทสัมผัสเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่งถ้าสมมติว่าขาดการรับรู้จากประสาทสัมผัสเราไปแล้วเราไม่สามารถยืนยันมันได้ลักษณะของมันเป็นแบบนี้ข้อมูลจากประสาทสัมผัสของเราเนี่ยมันได้ให้อะไรกับเรามากมายเลยแล้วเรายึดถือว่าข้อมูลเนี้ยเป็นฐานนะที่ทำให้เราไปถึงความรู้และความจริงได้แต่ถ้าเราคิดแบบนั้นแล้วนะมันก็จะมีหลายกรณีนะครับหลายตัวอย่างซึ่งบางทีเราอาจจะต้องคิดให้มันมากขึ้นหน่อยนะครับคิดหนักขึ้นอีกนิดนึงยกตัวอย่างเช่นรางรถไฟนะครับรางรถไฟมันเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูนะนี่นะครับเรามองเข้าไปเราเห็นใช่ไหมว่ารางรถไฟเนี่ยมันหุบเข้ารางรถไฟในส่วนที่มันอยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยรางรถไฟมันป้านเวลาที่เรามองไปที่ไกลๆนะครับรางรถไฟที่มันอยู่ไกลสายตาเรา ตรงนั้นมันแคบมันหุบเข้าแต่เราก็รู้ใช่ไหมว่าในความเป็นจริงอ่ะรูปร่างของรางรถไฟมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับเราแค่มองเห็นมันเป็นแบบนี้เฉยๆในความเป็นจริงแล้วอ่ะรางรถไฟเนี่ยระหว่างรางซ้ายกับรางขวาเนี่ยมันตั้งอยู่ในระยะห่างที่เท่ากันครับไม้หมอนที่1กับไม้หมอนที่พันกับไม้หมอนที่หมื่นเนี่ยมันตั้งเท่ากันเลยเรารู้ได้ไงครับว่ามันเท่ากันเอามันต้องเท่าดิถ้ามันไม่เท่ากันอ่ะล้อรถไฟที่มันวางตัวอยู่ในระยะห่างที่เท่ากันอ่ะล้อซ้ายกับล้อขวาของรถไฟมันเท่ากันพอดีแล้วรถไฟมันสามารถเคลื่อนไปข้างหน้าได้โดยที่มันไม่ตกรางมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่ารางเนี่ยมันจะต้องเท่ากันไปด้วยถ้ารางมันหุบเข้าแบบนี้แล้วล้อรถไฟเนี่ยมันห่างเท่ากันอ่ะมันเคลื่อนไปบนรางที่มันหุบเข้าแบบนี้มันก็จะตกรางดิ นะครับในความเป็นจริงอ่ะเราก็เลยรู้ครับว่ามันไม่ได้หุบเข้าเราแค่มองเห็นว่ามันหุบเข้าเราจะเห็นนะครับว่าข้อมูลที่เราได้มาจากประสาทสัมผัสเนี่ยมันไม่จริงครับเราเห็นแบบนึงแต่เวลาที่เราพิจารณาแล้วเราใช้ตัวหนึ่งเป็นตัวบอกก็คือตัวเหตุผลเหตุผลบอกเราว่ามันไม่ได้หุบเข้าแต่ว่าเราแค่มองเห็นว่ามันหุบเข้าเฉยๆข้อมูลที่จากประสาทสัมผัสเป็นแบบนึงเสร็จแล้วเหตุผลเป็นตัวประมวลผลว่าจริงๆแล้วมันเป็นอย่างไรกันแน่เราย้อนกลับมาดูตรงนี้นะครับข้อมูลจากประสาทสัมผัสรางรถไฟก็เป็นแบบหนึ่งใช่ไหมน้ำบนถนนล่ะบ่อยครั้งนะครับที่เราขับรถไปบนถนนซึ่งมันอยู่ท่ามกลางแดดเปรี้ยงเลยเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีน้ำอยู่ครับน้ำเนี่ยมันอยู่บนถนนแต่พอเราขับรถไปใกล้ๆกับน้ำนั่นเนี่ยน้ำมันก็หายไปครับมันไม่ได้มีอยู่จริงๆมันเป็นภาพลวงตาครับปรากฏการณ์แบบนี้เราเรียกว่ามิราจเป็นลักษณะที่ว่ามันลวงเราว่ามีน้ำเหมือนกับแดดอะแสงมันสะท้อนกับพื้นผิวถนนน่ะมันทำให้เกิดรูปลักษณ์ที่มันเหมือนกับน้ำขึ้นแต่จริงๆมันไม่ได้มีน้ำอยู่หรือว่าอย่างในทะเลทรายนะครับทะเลทรายเนี่ยถ้ามันจะมีน้ำอยู่จริงๆนะคือในโอเอซิสแต่นอกโอเอซิสเนี่ยบางทีเนี่ยคนที่อยู่ในทะเลทรายเนี่ยจะเห็นภาพลวงตาเป็นน้ำแล้วก็เลยเข้าใจผิดว่าเฮ้ยนั่นน้ำอยู่นั่นน้ำแต่พอไปใกล้ๆแล้วไม่เจอมันไม่มีอยู่ ปรากฏการณ์ที่เราเห็นแบบบนพื้นผิวถนนเนี่ยมันก็เห็นอยู่ในทะเลทรายเช่นกันครับซึ่งมันทำให้คนลวงคนให้เข้าใจผิดไปได้หรือว่าน้ำร้อนนะครับกับน้ำเย็นเนี่ยเราจะบอกว่าน้ำมันร้อนแค่ไหนเย็นแค่ไหนเราก็ไม่สามารถบอกได้จากประสาทสัมผัสนะเอาจริงๆแล้วเราวัดเรารู้ได้จากทางอื่นมากกว่าเช่นเวลาที่พวกคุณไปดื่มจิบน้ำอุ่นมานะครับสมมุติว่าไปจิบน้ำอุ่นมาตอนแรกเนี่ยก่อนที่คุณจะจิบน้ำอุ่นเนี่ยมีแก้วน้ำแก้วหนึ่งวางอยู่นะครับแก้วน้ำแก้วนี้ใส่น้ำที่เป็นอุณหภูมิปกติอุณหภูมิห้องน่ะวางอยู่แล้วคุณก็ไปจิบน้ำแก้วนั้นนะครับคุณก็จะรับรู้ว่ามันก็เป็นน้ำปกติธรรมดาแต่หลังจากที่คุณวางแก้วนั้นลงไปแล้วแล้วคุณไปหยิบน้ำอุ่นขึ้นมาแก้วหนึ่งแล้วเอาน้ำอุ่นเนี่ยมาจิบน้ำอุ่นไปสักพักหนึ่งแล้วคุณกลับมาจิบแก้วเดิมอ่ะที่คุณเคยจิบเมื่อสักครู่อ่ะแล้วมันเป็นอุณหภูมิปกติอ่ะคุณจะพบว่าน้ำเนี่ยมันเย็นครับลิ้นมันจะบอกเราว่าน้ำนี่มันเย็นทั้งที่จริงๆเมื่อสักครู่เราไปจิบอ่ะมันจะเป็นน้ำปกติอยู่เลย ถามว่าอุณหภูมิของน้ำเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปไหมมันไม่ได้เปลี่ยนแล้วครับอุณหภูมิของน้ำมันเท่าเดิมนั่นแหละแต่ลิ้นที่เราไปใช้ตัวรับรู้อ่ะประตูที่เราเปิดไปดูมันอ่ะเปลี่ยนไปครับลิ้นของเรามันไปโดนน้ำร้อนมาพอมันมาเจอน้ำปกติ ลิ้นอ่ะมันเลยแปลค่าว่าเป็นเย็นมันเลยกลายเป็นอย่างนั้นแทนนะครับทั้งที่เป็นน้ำอันเดิม ถ้าสมมุติว่าเราเอามือนะครับมือข้างขวาของเรามือข้างขวาของเราไปจุ่มไว้ในอ่างน้ำร้อนน้ำอุ่นเนี่ยแล้วมือข้างซ้ายของเราไปจุ่มไว้ในอ่างน้ำเย็นแล้วเรายกมือสองข้างขึ้นพร้อมกันแล้วเอามาจุ่มในน้ำที่มีอุณหภูมิปกติอ่ะเราจะพบว่ามือขวากับมือซ้ายของเราอ่ะรับรู้อุณหภูมิในน้ำถังนั้นอ่ะไม่เท่ากันมือขวาที่เรามาจากน้ำอุ่นอ่ะพอมาเจอกับถังปกติอ่ะมือขวาเราจะรู้สึกเย็นขณะที่มือซ้ายเรามาจากน้ำเย็นเนี่ยพอมันอยู่ในถังน้ำปกติเราจะรู้สึกว่าน้ำนี่มันอุ่นทั้งที่มือสองข้างเนี่ยเราจุ่มอยู่ ในถังเดียวกันนะเราจะเห็นว่าข้อมูลที่เราได้จากประสาทสัมผัสเนี่ยมันไม่ชัวร์ครับมันไม่แน่นอนมันขึ้นอยู่กับว่าตัวเครื่องมือรับของเราเนี่ยมันแปลเปลี่ยนไปเป็นอะไรยังไงลิ้นของเราก็เหมือนกันลิ้นของการรับรสเนี่ยเราไปกินของที่มันมีความหวานมาเราไปกินทองหยอดมาเสร็จแล้วหลังจากที่เรากินทองหยอดเสร็จเนี่ยเราก็จะมากิน ชาเขียวเย็นไอชาเขียวเย็นเนี่ยคนปรุงเนี่ยเขาปรุงหวานมากเลยใส่น้ำตาลไป4ช้อนอ่ะหวานมากเลยนะครับแต่ว่าหลังจากที่เรากินทองหยอดมาแล้วเนี่ยแล้วเราก็มากินไอชาเขียวเย็นที่มีน้ำตาลอยู่4ช้อนทันทีทันใดเนี่ย เรากลับรู้สึกว่ามันไม่หวานมากนักพอกินได้แต่ถ้าเราไปกินของฝาดมาไปกินของฝาดกินของจืดมาแล้วเราให้มากินไอชาเขียวเย็นแก้วเนี้ยเราจะรู้สึกว่าโอ้ยมันหวานมากเลยมันทนไม่ไหวเลยลิ้นก็ลิ้นเดิมอ่ะลิ้นเดียวกันอ่ะไอของไอชาเขียวนั้นก็แก้วเดิมอ่ะนะครับแต่มันรับรสออกไปเนี่ยแตกต่างกันนะครับดวงตาของคนและสัตว์ก็เช่นกันครับคนยังไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมครับ คนบางคนก็สายตาสั้นบางคนก็สายตายาวบางคนก็สายตาฝ้าบางคนสายตาฟาง ไอคนที่สายตาปกติอะเอาว่าจริงๆแล้วเห็นกันมันยังไงนะก็ยังไม่รู้เลยนะเราคิดว่ามันเหมือนกันนั่นแหละอย่างคนน่ะถ้ายังไม่ชัดพอให้ไปดูสัตว์ก็ได้แมลงวันมันมีกี่ตานะครับเราก็เห็นว่าแมลงวันมันมีตาแบบมหาศาลเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นแมลงวันเนี่ยเวลาที่มันมองสิ่งต่างๆน่ะมันมองเห็นเหมือนเราเหรอเวลาที่แมลงวันมันไปเห็นก้านธูปเนี่ยมันเห็นออกมาเป็นยังไงนะครับแล้วคนมองเห็นก้านธูปไม่เห็นเป็นยังไงมันเห็นไม่เหมือนกันนะครับวัตถุเนี่ยมันเป็นวัตถุที่ตั้งอยู่ที่เดิมอะแต่ว่าเวลาที่เรามองเห็นอะเราเห็นไม่เหมือนกันไปเห็นคนละเรื่องเลยผมถามเลยว่าก้านธูปที่แมงวันเห็นอะรูปร่างที่มันปรากฏอยู่ในจอประสาทของตัวแมงวันกับรูปร่างของก้านธูปที่มันปรากฏอยู่ในจอประสาทอยู่ในตาของเราเนี่ยอันไหนคือมันเป็นก้านธูปที่แท้จริงอันไหนเป็นรูปร่างของก้านธูปจริงๆมันบอกไม่ได้เลยครับมันแล้วแต่ว่าเรามีเครื่องมืออะไรในการมองอะนะครับถ้าเทียบระหว่างคนกับแมลงวันหรือสัตว์อื่นๆอะต่างคนต่างมีกล้องส่องทางไกลเป็นของตัวเองอะต่างมีแว่นเป็นของตัวเองขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนถือแว่นอะไรอยู่มันก็เห็นโลกเป็นแบบนั้นอะเมื่อมองในแง่นี้แล้วนะครับเราก็จะพบว่าประสาทสัมผัสมันให้ข้อมูลอะไรบางอย่างมาซึ่งปกติแล้วเราเชื่อว่าจริง แต่พอคิดดูจริงๆแล้วนะครับมันไม่สามารถการันตีความจริงได้นะครับประสาทสัมผัสเนี่ยสามารถที่จะลองหลอกลวงเราได้นะครับลวงหลอกเราได้สารพัดแบบเลยแล้วเมื่อไปเทียบกับสัตว์ต่างๆแล้วประสาทสัมผัสเลยก็ให้ข้อมูลที่ไม่ได้เหมือนกับที่สัตว์เห็นนะครับกับสิ่งอื่นเห็นอีกเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราจะถือความจริงจากประสาทสัมผัสเป็นสรณะแล้วมันคงถือไม่ได้ครับแต่ในเมื่อเราถือว่าความจริงเป็นฐานของความรู้ใช่ไหมครับแล้วความรู้เราได้มาจากการที่เราใช้ประสบการณ์ใช้ประสาทสัมผัสเอ้า แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารับรู้อยู่เนี่ยมันจะมีอะไรที่การันตีได้บ้างครับว่ามันจริงอะไรที่การันตีได้บ้างว่าเป็นความรู้มันก็เลยไม่มีเลยสิอย่างเงี้ยถ้าคิดว่าทุกอย่างมันมาจากประสาทสัมผัสมันก็เลยไม่มีเลยสิอันนี้ยังตามมันทันใช่ไหมครับยังเก็ตอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคเนาะโอเค
ครับผม
ยังเข้าใจ
เข้าใจอยู่ครับ
เข้าใจอยู่โอเค แล้วถ้าเป็นความจริงแบบนี้ล่ะครับความจริงทางคณิตศาสตร์เรากลับรู้สึกว่าพอเรามามองความจริงทางคณิตศาสตร์มันให้ความรู้สึกหรือมันให้สถานะของความมั่นใจอะความชัดเจนแน่นอนอะไม่เหมือนกับไอ้ความรู้แบบที่เราคุยกันเมื่อกี้อะความจริงคณิตศาสตร์เนี่ยมันไม่มีมุมมองเว้ยมันไม่ว่าเราจะคิดจากแง่ไหนมุมไหนเหลี่ยมไหนมันได้ผลเหมือนเดิมอะจะเป็นคนนี้หรือคนไหนมาคิดอะมันก็ได้คิดเท่าเดิมใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นเอาง่ายๆเบสิกเหมือนเช่นการบวกลบคูณหารเนี่ย1บวก1มันต้องได้เท่ากับ2 6บวก2ก็เท่ากับ8 10 หาร 2มันเท่ากับ5 3คูณ4มันก็12มันก็เป๊ะๆไหมครับ จะเป็นพันปีหมื่นปีร้อยปีมันก็เหมือนกันใครทำก็เหมือนกันอันนี้ไม่ต้องใช้ประสาทสัมผัสแล้วถูกไหมล่ะเพราะมันเป็นตรรกะมันเป็นเหตุผลหรือว่าอย่างเรื่องของเรขาคณิตแบบนี้ เรขาคณิตอย่างเช่นมุมภายในของสามเหลี่ยมเนี่ยเราคำนวณได้เพราะอะไรอ่ะ เราคำนวณได้ แล้วมันก็แน่นอนชัดเจน เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นกับประสบการณ์ของเราถูกไหมครับเราไม่จำเป็นต้องไปชะโงกหน้าดูว่าสามเหลี่ยมจริงๆอ่ะบวกกันแล้วมันเป็นอย่างนี้ไหมมุมภายในของสามเหลี่ยมเนี่ยถ้าเรามีความรู้เรขาคณิตอ่ะเราคำนวณมุมภายในของสามเหลี่ยมออกมาได้อ่ะโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปชะโงกหน้าดูสามเหลี่ยมอันที่1สามเหลี่ยมอันที่2สามเหลี่ยมอันที่3เลยอ่ะหรือว่ามุมด้านตรงข้ามของ2เส้นที่มันตัดกันอ่ะมันก็เท่ากันมันต้องเท่ากันแน่ๆเราจะจินตนาการว่ามันไม่เท่ากันได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นความจริงในทางคณิตศาสตร์มันเลยเป็นอีกแบบนึงมันไม่เหมือนกับความจริงที่เราสังเกตจากประสบการณ์มันมีความแน่นอนตายตัวชัวร์กว่าลักษณะของความจริงแบบที่เราเห็นในตัวอย่างเมื่อครู่เนี่ยครับมันเป็นความจริงอีกแบบนึงเขาเรียกว่าความจริงแบบจำเป็นนะครับหรือว่าจำต้องเป็นไม่มีทางที่จะเป็นอย่างอื่นได้ต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับ หรือว่า necessary truth นะครับ necessary truth เนี่ย มันชัวร์นะครับไม่จำกัดเวลาเลยในขณะที่ลักษณะที่มันเป็น contingent truth หรือว่าความจริงง่อนแง่นเนี่ยมันถึงแม้ว่าประสาทสัมผัสมันจะให้ความน่าเชื่อถือสูงก็ตามแต่ว่ามันไม่ชัวร์ครับมันไม่แน่นอนตายตัวมันยืนยันไม่ได้ 100% ถ้า ผมย้อนกลับไปถามเรื่องพระอาทิตย์นะครับพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกข้อความเนี้ยข้อความที่บอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกเสมอเนี่ยข้อความเนี้ยจะถือว่ามันเป็นความจริงแบบไหน ง่อนแง่นหรือว่าจำต้องเป็น พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกข้อความนี้เป็นความจริงง่อนแง่นหรือความจริงอย่างจำเป็นครับคนที่คิดว่าเป็นความจริงอย่างจำเป็นยกมือขึ้นครับ ต่อไปนะครับใครคิดว่าเป็นความจริงง่อนแง่นบ้างครับยกมือครับ ความจริงอันนี้ความจริงง่อนแง่น เอาทำไมสุวิจักรยกทั้งสองฝ่ายเลยล่ะ
อ๋อลืมเอามือลงครับขอครับ
อ๋อโอเค ฝ่ายความจริงง่อนแง่นนะครับทำไมถึงคิดว่าพระอาทิตย์ฝ่ายความจริงอย่างจำเป็นทำไมถึงคิดว่าพระอาทิตย์เป็นความจริงขึ้นทางทิศตะวันออกเนี่ยเป็นความจริงอย่างจำเป็นมีใครจะอยากจะเปิดไมค์ตอบไหมครับ
ค่ะหนูขอตอบนะคะ
เชิญครับ
เพราะว่าการที่พระอาทิตย์ขึ้นนะคะมันเป็นเหมือนว่าปรากฏการณ์ธรรมชาติไม่ใช่มันเป็นสิ่งที่มันเป็นอยู่แล้วแล้วก็เราก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้ทำให้เราก็ต้องยอมเชื่อว่ามันเป็นความจริงที่เป็นแบบนั้นอยู่แล้วอะค่ะ
ครับครับ
อืม ขอบคุณค่ะ
สำหรับคนที่คิดว่า ตอนนี้สิตีกูไซมะนะครับบอกว่าเป็นความจริงเหมือนจำเป็นเพราะว่ามันก็คือมองเห็นว่ามันแน่นอนนั่นแหละนะครับคนที่คิดว่าเป็นความจริงง่อนแง่นนะครับ มีใครจะตอบไหมครับว่าเพราะอะไร
ก็มันน่าจะเป็นไปตามที่อาจารย์บอกสมมุติถ้าวันหนึ่ง สมมุติถ้าวันหนึ่งแกนโลกมันเปลี่ยนทำให้แบบ ทิศตะวันออกมันดันกลายเป็นทิศใต้อะไรเงี้ย แสดงว่าวันนั้นถ้าวันนั้นมาถึงพระอาทิตย์จะขึ้นทางทิศใต้ประมาณนี้
ครับครับ อันนี้สารีบุตรนะครับสารีบุตรเขาบอกว่ามันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับเพราะว่าในอนาคตมันยังมาไม่ถึงใช่ไหมถ้ามันอาจ วันหนึ่งมันเปลี่ยนแปลงไปเราจะไปยืนยันสิ่งที่มันยังไม่เกิดในอนาคตได้ยังไงนะครับ อันนี้ก็คือสารีบุตรตอบ ผมเก็บตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเราพักการคิดตรงนี้ไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยถึงเรื่องตรงนี้กันอีกทีนึงมันจะไปเชื่อมต่อกับ สิ่งที่เราจะคุยต่อไปนะครับแต่ว่าอย่าลืมตรงนี้นะครับขอให้จดจำคำตอบที่เราตอบเอาไว้ในคำถามนี้ไว้ก่อนนะครับมีนักปรัชญาเยอรมันคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าไลนิสนะครับ ไลนิสเขาพวกนักปรัชญาในยุคเนี่ยครับในยุค modern เนี่ยเขาจะมีความสามารถทางคณิตศาสตร์ด้วยหลายคนเขาเป็นนักคณิตศาสตร์ไปด้วยเป็นนักปรัชญาไปด้วยสมัยนั้นเขาไม่ค่อยได้แยกกันเท่าไหร่นะครับลองมาฟังคำพูดเขานะครับ อันนี้ก็เป็น quote ที่เรายกมาเขาพูดว่าก็เพราะว่าประทีปธรรมชาตินี้เองนะครับที่ทำให้เราเห็นความจริงของมูลบทของคณิตศาสตร์เช่น สิ่งที่เท่ากันนะครับเมื่อเอาส่วนที่เท่ากันออกส่วนที่เหลือย่อมเท่ากัน นี่เป็นความจริงที่เรารู้ได้โดยไม่ต้องอาศัยประสบการณ์ด้วยพื้นฐานนี้เองครับที่เราสร้างเลขคณิตนะครับเลขาคณิต mechanic ซึ่งในวิชาเหล่านี้ประสาทสัมผัสก็เป็นของจำเป็นนะ แต่ว่าพลังของการพิสูจน์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับความคิดนะครับอันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เราเข้าถึงความจริงที่ตายตัวได้คือเรื่องนี้มันสำคัญเพราะว่าเราต้องการความรู้ใช่ไหมแล้วความรู้มันต้องการยืนยันความเป็นจริงอย่างชัดเจนหนักแน่นถ้าหากว่ามันเป็น contingent truth หรือว่าเป็นความจริงง่อนแง่นซะแล้วเนี่ย ความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ย มันจะไม่ถือว่าเป็นความรู้ไงเราจะมีความรู้ไม่ได้หรือความรู้มันไม่มั่นคง เพราะฉะนั้นเราจะไม่ต้องหาสิ่งที่มันเป็นความรู้จำเป็นให้ได้ตัวของไลนิสเนี่ยเขาเป็นนักคณิตศาสตร์ด้วยเขาถือว่าไอ้ความรู้ในลักษณะแบบเชิงคณิตศาสตร์นะครับ ที่มันถ้ามีตรรกะเหตุผลเนี่ยกำกับไปชัดเจนแล้วไม่ขึ้นกับกาลเวลาเนี่ยเอาตรงนี้มันเป็นฐานนะเป็นฐานของตัวความรู้ของวิทยาการยืนยันความจริงเข้าไว้ แล้วเราต่อยอดมาจากตรงนี้เราจะได้ความรู้ทั้งหมดทั้งระบบเนี่ยจริงหมดครับแต่ถ้าสมมติว่าเราไปใช้ฐานที่มันมาจากการสำรวจตรวจสอบด้วยประสบการณ์เนี่ยเช่นใช้ตาใช้หูใช้จมูกใช้อะไรเงี้ยมันง่อนแง่นครับ ถ้าเราใช้ฐานจากการที่เราไปสังเกตตรวจสอบรับรู้จากโลกข้างนอกเนี่ย มันจะทำให้เราท้ายสุดแล้วเราไม่มีความรู้เลยความรู้ในระบบเนี้ยมันยืนอยู่บนฐานของอะไรอ่ะ <laughs> มันไม่มีฐานอ่ะฐานมันไม่มีมันไม่จริงอ่ะเท่ากับมันไม่มีความรู้เลยนะครับไม่ได้นะครับ ตัวไลนิสเขาเลยเสนอแบบนี้มานะครับให้คิดถึงว่าเรามีความรู้เนี่ยในเรื่องของคณิตศาสตร์เนี่ยเรามีความรู้เรื่องเลขาคณิตต่างๆได้เพราะอะไรเพราะเรามีเหมือนกับเรามีความรู้ฐานเนี่ยเป็นมูลบทเขาใช้คำว่าประทีปธรรมชาติในความหมายที่ว่า เราเนี่ยพอไปถึงเรื่องของตรรกะพื้นฐานแล้วอ่ะ1บวก1เท่ากับ2เนี่ย2บวก2เท่ากับ4เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรารู้โดยฉับพลันได้เลยครับโดยที่มันไม่ต้องไปชะโงกดูที่ไหนตรงนี้มันจะเป็นฐานให้กับเราได้